สวัสดีครับมาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ ก็ ราคานะครับดูจากราคาก่อนเลย ตอนเช้านี้ rebound ดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาเรามี ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ ซึ่งปรากฏว่าออกมาน้อยกว่าคาดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สมาชิกเฟดก็ยังส่งสัญญาณที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ว่ายังไงปีนี้เราก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเลขที่ออกมาถึงแม้ว่าจะผิดหวังไปจากที่คาดการณ์นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นไปตามที่ทางเฟดนั้นต้องการอยู่แล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงการ คืบหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ว่า ปีนี้ความเป็นไปได้ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับทีนี้ <coughs> ขอไปครับ ก็ในมุมกราฟเนี่ย เรา เห็น pin bar นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็น pin bar ก็เป็น pin bar reversal หรือว่า เป็นลักษณะ pin bar ที่เป็นเข็มแบบว่าเตรียมตัวที่จะกลับตัวนะครับ ก็ ราคามีการดีดตัวขึ้นจากช่วงเช้านะครับ เมื่อวานศุกร์นี้ปิดไป หนึ่งสองห้าหก นะครับ โดยประมาณตอนนี้ก็ขึ้นมา หนึ่งสองหกสอง กว่าๆแล้วนะครับ ก็มองว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแนวต้านเล็กๆนะครับ ก็คือตรงโซนนี้นะครับ อ่าซึ่งโซนนี้นะครับราคาร่วงเมื่อคืนวันศุกร์นะครับ ถ้าเช้านี้ราคาไม่ผ่านนะครับ ก็แนะนำว่าสามารถเปิดสถานะ short ได้นะครับ ก็ จะได้ทำกำไรกันในกรอบอยู่ระหว่าง หนึ่งสองหกสอง ถึง หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ก็จะประมาณ สิบ เหรียญโดยประมาณนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาลงมาแล้ว สามารถยืนได้อยู่บน หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ก็ยังเป็นจุดที่ยังสามารถช้อปปิ้งได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็เล่นสั้นๆได้นะครับ ราคาจะมีการ rebound กลับขึ้นมา หนึ่งสองหกสอง ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่มองขึ้นนะครับ หรือว่ากราฟก็เป็นตัว confirm นะครับ ว่ามันจะผ่านแนวต้านเส้นสีน้ำเงิน หนึ่งสองหกสอง ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ผมมองว่าอ่าก็เป็นการซื้อเบรกนะครับ ซื้อแบบ follow buy นั่นเองนะครับ ซื้อเบรกขึ้นไปแล้วก็ไปขายทำกำไรสักประมาณแนว หนึ่งสอง ตรงนี้จะมีแนวอยู่ประมาณ หนึ่งสองหกเก้า หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ โดยประมาณนะครับ ก็สามารถขายทำกำไรบริเวณนี้ได้นะครับ ส่วนคนที่ถือมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ น่าจะถือมาตั้งแต่ประมาณ ตรงนี้แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ แถวๆนี้นี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ ถ้ามันยังผ่านเส้นสีน้ำเงินขึ้นไปได้นะครับ ผมก็มองว่า หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เป็นจุดแรกที่ควรจะขายแบ่งขายทางกำไรนะครับ แล้วก็ด่านต่อไป หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ภาพของเรายังเป็นภาพลงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูภาพใหญ่กราฟสี่ชั่วโมง อ่า ตอนนี้ท่านจะยังเห็นว่ากราฟยังเป็น ภาพขาลงที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะมี rebound ดีดกลับขึ้นมาได้บ้างบางส่วนนะครับวันนี้ตลาดจีนเปิดนะครับหลังจากหยุดไปสัปดาห์หนึ่งก็ตอนเช้าเลยคึกคักขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับนี้ก็เป็นมุมมองคร่าวๆก่อนนะครับก็มองไว้สองทางนะครับสรุปก็คือไม่ผ่านหกสิบสองแถวๆนี้นะครับสามารถ short ได้นะครับส่วนถ้าผ่านนะครับคนที่รับความเสี่ยงได้ follow buy นะครับทำกำไรเจ็ดสิบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ